สมัครแอร์ต้องใส่ถุงน่องหรือเปล่านะคำตอบก็คือว่าจำเป็นและสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ถุงน่องเนี่ยจะทำให้เราดูเหมือนกับว่าเราให้เกียรติกับผู้ที่เราสัมภาษณ์ด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือยูนิฟอร์มในการเป็นลูกเรือทุกทุกยูนิฟอร์มทุกสายการบินนะ ต้องใส่ถุงน่องทุกคนเลยนะคะ บางคนเข้าใจว่า เอ๊ะแล้วถุงน่องเนี่ยต้องเป็นสีอะไรนะ เพราะว่าเราสมัครของ Japan Airlines เขาใส่ถุงน่องสีดำใช่ไหมคะ อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ไปสัมภาษณ์นะคะ น้องใส่ถุงน่องได้เพียงแค่สีเดียวเท่านั้น ก็คือที่เป็นแบบสีเนื้อ ดังนั้นนะเวลาเลือกถุงน่องก็ต้องเลือกให้ระวังด้วยว่า อย่าให้มันหนาเกินไป แล้วก็ไม่ให้มันดูขาวเกินไป วิธีการก็คือว่าเอาแขนไปเทียบกับสีขาดูซิตอนใส่ถุงน่องว่าแขนกับขาของเราเนี่ยสีมันใกล้เคียงกันหรือเปล่า ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ใส่ถุงน่องไปสมัครแอร์เนี่ยกรรมการอาจจะปรับตกได้ เพราะว่าน้องไม่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ neat พอนะคะ ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่ามีอยู่บางสายการบินที่เขาจะแบบ บอกมาเลยว่าไม่ให้ใส่ถุงน่องนะ ยกตัวอย่างเช่น การบินไทยก็เคยนะ บอกว่ารอบนี้ทุกคนมาในวันแรก pre screen ห้ามใส่ถุงน่อง ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่ไป ถ้าเกิดว่าเขากำหนดเอาไว้แบบนี้ เหตุผลเพราะว่าเขาต้องการที่อยากจะดูดูขาดูผิวว่าขาเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือนอกจากที่เราจะ concern เรื่องถุงน่องแล้วเนี่ย เรายังต้องดูแลเรื่องผิวที่ขาเราให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเรามีแผลเป็นก็อาจจะทำให้เราตกรอบได้ครูฝ้ายฝากไว้ด้วยนะ